อ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องเนาะทุกคนห้องน้ำให้น้ำผ่าน มันบ่เป็นหยังวะอ้ายว่านเข้าแล้วมาเฮ็ดลงไปแล้วนี่ บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้เป็นแบบลูกทุ่งกันบ่แบบนี้
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
แบบไหนเป็นสติงแน่ซั่น
สารกันเองเลยแล้วปัจจุเนี้ย เอา มานี่ก็ได้อามานี่
นี่ทุกคนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แท้ โอ้โหผมสูงมันยังโดดได้
พี่เด่นได้ปะละ พี่เด่น
กราบสบายดีพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องเนาะที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โตยก็มาอยู่ที่สวนเจวันคือเก่าเนาะทุกคนเนื่องจากคลิปก่อนเนาะตอนนี้ก็คือเพิ่นได้คาดนาไถนาคือเก่าเนาะ ยังบ่ทันแล้วทุกคนแล้วก็สิมีพวกนกเอี้ยงทุกคนนกเอี้ยงเข้ามาแบบโอ้หลายตัวเลยแบบว่ามาเลาะกินปูกินปลากินอย่างนี้แหละ ทุกคนเห็นเบิ่งเวลามันคาดนะคนเขายังบ่ได้เอาอย่างซ้ำนกเอี้ยงเอาไปเบิดละทุกคนนี่ นี่ ไอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องเนาะทุกคนห้องน้ำ ให้น้ำผ่าน มันบ่เป็นหยังวะอ้ายว่านเข้าแล้วบ่เฮ็ดลงไปแล้วนี่
บ่ครับ
บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้ำตัวนี้มันคือขังหลายแท้มันสิเกิดอยู่ว่ะ
เขากำลังปล่อยออกครับ
อ๋อ
กำลังระบาย
โอ้ยเม็ดเข้ามันไหลออกน้ำเด้อ
แม่นเดี๋ยวค่อยเวลามันงอกค่อยมาแซมเอาอะไรมันนั่น
เสียมมาใส่เอานะเอา
ครับ
อ๋อ
ถ้าปล่อยไว้จั่งซี้คันบ่เฮ็ดเดี๋ยวก็สิเน่า
เน่าตายแล้วล่าเป็นบ่
แม่นเสียหลายก็ได้ก็เลยต้อง
โอเคมันต้องเฮ็ดพอดีพอดีที่จริงซ้ำนี่เนาะพอดีเนาะ
ครับ
ซ้ำนี่แบบไทยแบบดินกำลังนุ่มทุกคน ทางนี้ นกเอี้ยงทุกคนเลยพูดบินเป็นฝูงเป็นฝูงใกล้สิแล้วเนาะทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวเราสิไปพากันจัดข้าวเนาะทุกคนกินข้าวสามัคคีกันเนาะเพราะว่าหลายๆท่านเลยมานำกัน ทั้งส่วน หลายๆส่วนเลยนะทุกคนเนาะอย่างสมาร์ทฟาร์เมอร์ลุงเด่น <laughs> ไอเดนเนาะไอเดนแล้วก็บ้านไร่ตะโลงแล้วก็เขาเอ้ยปู่เนาะแล้วก็พี่ออสเนี่ยต่างๆหลายๆคนเลย แฟนพี่ถาด้วย เจ้าของพับเจ้าของบาร์ก็มาทุกคน มื้อนี้มาช่วยกันค่อนข้างว่าสามัคคีเราเป็นกลุ่มก้อนสามัคคีดี ฮอดยามนี่ก็ แป๊บเดียวแล้วทุกคนเด้สวยมากใกล้สิแล้วเนาะพี่ออสเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> อุตส่าห์เอานี่ออกพี่ออสอุตส่าห์เอานี่ออกสุดท้ายบ่ได้ใส่ซ้ำ ไม่ได้ใส่เลยเนาะพี่ออสเนาะ
อืมไม่ได้ใช้ฮะ
<laughs>
ของมันหลายหลาย
ของมันหลายหลาย <laughs> นี่อาหารของเราในมื้อนี้ เยอะแยะมากมาย
เออ
ส้มตำ
ย่างไก่
ย่างไก่นั่นบ่
อืม มีสองอย่างเนี่ยนะเพราะว่า
เกือบละ
เออเพราะมันไม่มี
เอาเสียอย่างไร สิปิ้งปลาบ่
ปิ้งปลาแล้วเดี๋ยวดังไฟก่อน
เอาคือว่าสิปิ้งตอนแรงบ่แม่นบ่
เดี๋ยวปิ้งก่อนสักสองตัว
อ๋อลองทรงกันเนาะ คืออยู่
ลมพัด ห่วย โอ้สงสัยไม่ได้กินละ
คืออยู่บ่ทรงสิได้กิน
<laughs> นี่เด้
เนาะทุกคนมานี่เฮาวานกันหลายคนทุกคน ต้ยก็ช่วยวานเห็นบ่เมื่อกี้เข้าจนเต็มเหลือน้อยเดียว แต่ต้ยบ่ได้ถ่ายสิเนาะ ว่าสิไปกินข้าวยังบ่ทันไปกินข้าวซ้ำทุกคนเพราะว่าเฮายังมา วานตัวนี้อยู่โอ้ยเมื่อย ตัวนี้วานแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนที่เศษเม็ดข้าวเต็มเลย มานี่ก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ แน่ เพิ่นว่ามีปลาคออยู่หั่นทุกคนแต่ว่ายังจับบ่ได้เทื่อ บ่แนวนี้น่ะปลาคืออยู่ไอเด่น มีปลาคออยู่นี่ทุกคน เห็นอยู่คนว่าแต่เอาบ่ได้มันน้ำลึกเนาะทุกคนเนาะ กวดเบิ่ง มันสิไปใส่ได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนได้ท่ารถไถนี่ไถแล้ว แล้วเราจึงสิไปวานข้าวต่อ วานข้าวแล้วจึงได้กินข้าวเนาะทุกคนเนาะเพิ่นว่าอยากวานให้มันแล้วก่อนเพราะว่าคันว่าวานบ่แล้วเดี๋ยวมันสิดินสิแข็งเนาะ เดี๋ยวขึ้นคันนาก่อน ย่อยเจ็บบาดนิดนึง เหลือทางนั้นเนาะทุกคนเนาะยังบ่ได้ไปเบิ่งเด้อ บ่ฮู้ว่ามีป่าบ่ เฮ้ยคืออยู่ได้แหละคันนั้นก็ได้เพราะว่า น้ำมันหลายเติบเนาะ คนหลายนะทุกคนเนาะ
ส้มตำอีกจานหนึ่งอยู่ไหนเหรอ
เราต้องถอดรองเท้าก่อน
อ๋อนี่ไง อยู่ในถ้วยนั่นไงอยู่กับเด่น เอาเด่นอะไรคุณไปกินคนเดียวตรงนั้นเหรอ
อ๋อจ้างวงใหม่เนาะอันนั้นสามยาวมาเลย
ยาวยังไงเนาะยาวอย่างนี้ไหม
<laughs>
เอาใส่นี่
เอายาวอย่างนี้เหรอ
หลายปานนี้มันแย่กัน
อ่ะโอเค ข้าวเหนียวมันใส่มา
แล้วแต่สามัคคี โอ้เยี่ยมนำ
ไอ้วันซื้อมาด้วยอ่ะ
เจ้าของเขาอยู่ในรถเดียวลงมาเบิดละหมา
นี่น้ำหลังรถเป็นไม่
มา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 
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งละบาด
ไม่เอามาใกล้ๆกันเหรอพี่ออส
อันนี้เป็นแบบลูกทุ่งกันบ่วะนี่
เอ้ยลูกทุ่งลูกทุ่ง
แบบไหนเป็นสติงแน่สัน
เออเรียกพ่อมาแหละ
อีสานกันเองเลยละปัจจุเนี้ยเอาขึ้นมานี่ก็ได้อามมานี่
เนี่ยรถไหนน้ำเด้อกันแดดบวกเด้อ
คือ
อันนี้มันอย่างนี้
ไก่
โอ้ไก่หลายแท้ ไอเด่นมีหรือเปล่าไอเด่นไก่
ยัง
ไอ้น้องไง
บ่มีวะบ่มีก็ดีแล้วสนะนะ
อันนี้ไม่เห็น
ให้ไอเด่นเนี่ย
โอ้นี่ไง
โอ้นั่งผิงไฟเลยว่ะ
ผู้เด็ก
เด้เด้ พอดีไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้วเด้
พี่ออสมาเร็วพี่ออส
ให้เครดิต
ตัว
ไอ้วันเออ
นี่ไฟติดแล้วนี่
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วมาปิ้งปลาปิ้งปลา
ใครจะปิ้งปลาก็ปิ้ง
โอเค
ไม่เซลฟี่ให้เห็นตัวเองได้เหรอพี่จอย
อ้าวใส่หมวกกดไปหนึ่งกันด้วย ลูกมีหลานมาเต็มเนาะ
ผู้เบากินวงนี้เด้อผู้เบา
ตั้งกลาง
อ้าวในลูกก็ตัวนี้ตัว
มีข้าวยังวงนั้นอ่ะอันนี้วง VIP
วงนี้มีเบียร์เด้อ
โอ้ดังแล้วแยกวงเหมือนกัน
ระวังระวังระวัง
ตำหงทุกคน
วงนั้นมีเราโทรนะนั่งนั่ง
แล้วหรอปันนี้
โอ้อยากไปอยากไปเปิ้ล
มังปูมังปู
ส้มตำมันนะมาสอน สอนมากินข้าวสอนมาปูเป้มา
มาเด้อมาเด้อเอาย่างไผ่ได้เหรอ
ย่ำเฮ็ดเวียกหลายๆย่ำกินไม่หน่อยๆเด้อ
สอนกินกับแก๊งผู้ชายก็ได้ปูเป้มากินกับพี่ก็ได้นี่ฮะ
มาเด้อนี่มีตะไคร้ด้วยนี่
อุ้ยข้าวเยอะจัง
แม่
มีกรรไกรไหมโลดมีมีดไหมเฮ้อ
ลูกชายเขาอ่ะ
เออไอชนล่ะ เอาสอนกินบ้านนั้นปูเป้มานั่งกับเอื้อยนี่ปูเป้น้องจะขอ น้องจะขอ น้องจะกินกับส้มตำไว้เข้าไป
ต้องมีทุกคนนะปิ้งไก่ตำหง
นั่งลงกินด้วยกันกินข้าวนี่ กระโดดเข้าไป
เอาปูเป้กินหลายๆจึงสีแข็งแห้งจึงสีบเศร้าเจ็บหัว
อ้าวนักเอกกล้องเนาะนักเอกกล้อง
นางเอกเป็นกล้องกล้อง นางเอกตากล้องเด้อเด้อ
มันจับ
ไหมคะ
พูดได้ไปแล้วพูด
หลายอึ้ง
พี่ออสสอนเอาไหม
เอาอัน
พี่ออสได้แล้ว
บรรยากาศทุกคนหลายๆคนเลย
กินน้ำวะ กินน้ำจะบ้ากาแฟ
บดอีนี้เลยดิของเจ้ล่ะได้หรือยังได้แล้ว ใครเอาอีกไหม
เจ๊กาแฟทุกคน ตัวสิกินน้ำเขียว
เก็บไว้ก็ได้เจ้ไปไว้หลังรถก็ได้ปะ
ไม่ต้องเปิดคนละแก้ว
สูตรนี้ใช้ได้เลยนะ
เอาไอ้วันอิ่มเหรอไอ้วัน
ไม่อยากอิ่มก็ต้องอิ่มหมดแล้ว
เอาน้ำเปล่าให้มา
ทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้กินข้าวอิ่มหมดทุกคนแล้วเดี๋ยวเราสิไปเริ่ม ว่านข้าวอีกเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่รู้สึกว่าต้องได้แปลงทางน้ำตัวนี้อีกเพราะว่ามันอันนั้น มันน้ำขังหลายเนาะเฮ็ดให้ข้าวมันตาย ทางนั้นคือกันนี่น้ำขัง แต่ที่จริงมันน่าจะอยู่คันมันอยู่ได้แล้วก็แล้วไป แต่อ้ายเพิ่นว่าควรเอา เฮ็ดห้องน้ำให้มันออกไปอีกเนาะบ่ให้มันมีน้ำไหลเพราะว่าเข้าเฮาแซ่แล้วดิ คันเฮาเข้าเฮาบ่ได้แซ่ก็ว่าใครแต่ว่าอันนี้เข้าเฮาแซ่แล้วอีกแป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะทุกคนเนาะ ทุกคนมึงเด้อเดี๋ยวตัวสิหาปลาให้เบิ่ง นี่ได้บ่นี่ ทุกคนว่า จ้างก็บ่ได้นะทุกคนเนาะ <laughs> มันไวไว ไปทุกคนเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนไปเบิ่งบอลที่เขาเจ้ากวดทางในพุ่นเขาเจ้าได้สิได้อย่างแน่ ต้องลงแล้วไอ้วันต้องลงแล้ว
ฮะ
ไปกวดสอบผลงานเนาะว่าเขาจะสิได้อย่างแน่ อันธพาลมันนอนทุกคนหัวควายตัวนั้นมันนอน
เด็กเกี่ยวไหมว่าควายวิ่งมาเล่นน้ำแถวนี้เขาก็เลยไม่มีท่วมเกี่ยวไหมอ่ะ
ไม่ปีที่แล้วก็มาเล่นแบบนี้แหละ มันเป็นตัวหมดแล้ววะ ข้างบนก็มีอีกนะ
เบิ่งมึงดูสิมีอยู่บ่
อะไรโดดไปโดดมานี่เต็มเลยเนี่ย
เกียดบักจิก
โอ้พี่ลึกไปไข่หอย
แต่ไข่หอยที่
กับเครือผักบง ไม่มีตัวเลย
ถ้ามีมันเต็มแล้ว มันทุกปี
อันนี้เอามากวดทุกปีนบ่
ใช่แล้ว
โอ้โหปีนี้คือบ่มีเนาะ มันเป็นตัวเบิดแล้ววะ
ไม่มี เจ้าบาท
<laughs>
ว่างเมืองหม่องกล้วยประกวด
ตอนนี้กับว่านแล้วหลายแปลงเนาะทุกคนเนาะมีแปลงนี้ แปลงนี้ยังเด้อทุกคนเนาะ แปลงนี้ยังเทื่อแปลงข้างหน้าหันเรียบร้อยเนาะเราได้เป่งน้ำออกแล้วเดี๋ยวเราสิไปซ่อป่าน้ำกันทุกคน โอ้โหเสียงนก เจี๊ยบจับเจี๊ยบจับเจี๊ยบ ธรรมชาติทุกคนได้ธรรมชาติล้วนๆนี่แถวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะเอาอันนี้มานำบางทีเจอป่า แต่โอกาสเจอน้อยหน่อยทุกคน มาฟังเสียงนกน้ำกันทุกคน จีบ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 เต็มเลยทุกคน คือแบ่งหน้าที่ให้ตัวเองนี่แหละเดี๋ยวนี้ยามมาเรารู้สึกว่าน้ำมันบ่ออกก็เลยว่าแปลงมือเครือครับ <laughs> แปลงสภาพนะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาที่สูบน้ำตัวนี้ออก แล้วเมื่อกี้อันนี้มันตื้นพูดกันเลยว่าคุดคุดคุดแล้วก็ เอานี่ใส่ นี่น้ำเริ่มออกคอยละ เพราะว่าแถวนี้มันแห้งแห้งหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวมันก็แห้งอีกต้องได้แปลงทางน้ำอีกนี่นะ เห็นบอมันเริ่มเป็นเกี่ยวอีกละ นี่ทุกคนไปวานเพิ่นมาเก็บผักแวน
ปัญหาคือตอนนี้ น้องเด่นบอกว่า เก็บแต่ยอดเด้อเอ้ย เราดูไม่เป็น <laughs> อะไรคือยอด <laughs>
เอาไปรถ
เราก็คว้ามาหมดเลยอย่างเงี้ย เราก็ลูบลงไปที่พื้นเนาะ พอเราเห็น เส้นมัน เราก็ล้วงขึ้นมาหมดเส้นเลยนี่แล้ว
นี่แล้วอีกเลย
อันไหนคือยอดไม่รู้อ่ะ
น้องกับบ่ฮู้คือกัน
อุ้ย
มันเบิ่งยังไงวะยอด
ตัวอะไรกัดหลังพี่ เห็นไหม เห็นไหม มีมดไหม
บ่มีหยัง
ตรงนี้
บ่มี
เกาหน่อยเกา
มันอาจจะอยู่ใน
เกาหน่อย เกา
คือหลังเขาเอาบ่มันตัวนี้บ่หน้ามันจับมือเลย
ไหนไหน เหรอ
เอาหลังใส่เอาใครมันถึกนะ
โอเค โอเค เราจะมาเก็บผักแว่น อุ้ยตรงนี้เต็มเลยเต็มเลย ข้าวแรงของเรานะคะ ผักแก้มยามแรง ผัก
สิได้กินอยู่บ่ แต่ว่าคันว่าพวกนี้มันปลอดสารพิษเลยทุกคน ผักแวนนี่เพราะว่าอยู่นี่มีแต่ขี้งัวขี้ควาย
เอานาอินทรีเด้อ นาอินทรีเด้อ
ไปล่างดีๆก่อนไปล่างดีๆแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนี่น้ำคือหลายพอแล้วที่บอกซ้ำนี่
ใช่ เดี๋ยวเขาจะสูบจากนานี้ไปกระทงข้างบน
ปลาทุกคนบ่ได้หลายตัวเลยมันรอดไปหลายตัวทุกคน แต่ว่าเขาเอามันบ่ได้น่ะบางทีเขาเห็นอยู่แต่เขาเอามันบ่ได้ช่วงนั้นเขาบ่มีแนวเอาเนาะ เอาได้แต่เล็กๆน้อยๆถ้าเบิ่งเวลายาม เข่ามันปงยาวทุกคนป่าคอลูกคอบักหลายๆแป๊บเดียวดิเต็มนาทุกคนเลย มันหากินตามธรรมชาตินี่แหละเดี๋ยวเขาก็สิมาหากินน้ำมันอีกเทื่อนึง นะไอ้ประเทศอย่างนั้น
ไหน
เด้
ไอเด่นบอก
ฮานะ
ไหน
เด้ไอเดน
ไอเด่นแปลงน้ำตรงนั้นอ่ะ เพื่อจะสูบไปใส่กระทงข้างบนเพื่อที่จะ
อ๋อเฮ็ดแปลงบอลสูบ
ใช่แปลงบ่อนสูบ
ลำบากทุกคนเด้นะ มันบ่มีน้ำก็ต้องได้สูบอาศัยแนวสูบเอาแต่ว่ากระสูบเพื่อเดียวแล้วก็แล้วเหลือหลังจากนั้นเขาก็ท่าแต่ฝนเอาลำบากแต่แรกนี่แหละ ไว้กินเลยยาวๆเนาะเอ้ยเนาะ
ใช่ครับ เราก็ทำปีหนึ่งเราก็กินข้าวทั้งปีเลย
แมน
ทำนาปีละครั้ง แต่ก็ลำบากเติบอยู่ <laughs> ลำบากเติบ
ลำบากเติบอยู่เนาะ
ต้องเติบด้วยนะ
<laughs> เอาเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำทางนั้นอีกก่อน เก็บพอสิได้กินข้าวแรง คืออยู่บ่ <laughs> หลายได้ทุกคนเห็นบ่ เด้ วันนี้นี่แหละ โอ้ไกลละทุกคนเลย ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นแล้วก็ยังตัวนี้ โอ้ยังอยู่ทุกคนน่าจะแรงๆพูดแหละโซซิแล้วเนาะเพราะว่าทีมงานวานเข้ากับยูแจนั่นทุกคนเพราะว่า ถ้ารถไถแล้ว รถไถบ่แล้วเขาก็วานบ่ได้เนาะทุกคน เดี๋ยวตัวสิไปเบิ่งน้ำเพื่อเอาเนาะ ส่วนเจนี่ตัวก็ได้แปลงทางน้ำให้ไว้ในนึงแล้วเพราะว่า คันน้ำบ่ออกนี่คนว่ามันเข้าจะเน่าตายเนาะทุกคนเลยได้แปลงทางน้ำไว้แต่ว่าก็ได้ลุยเข้าไปนิดนึง ไปเดี๋ยวต่อไป เบิ่งนั้นบางทีได้ปลาคออีกเนาะ บางทีได้ปลาช่อนนี่ครับ น้ำเริ่มออกคอยละเดี๋ยวไปแปลงทางน้ำใหม่ก่อน นี่ทุกคนไอ้คนมีของหลินใหม่ละ เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำเขาจึงบ่ได้เอา จกไปเคลียร์ว่าซั่นล้อมึงเนาะมันสิได้ผลบ่
เสือกมันสั่นนะ เสือกมันบ่พอดีคูนาเขา มันได้ลงลงลง
อาศัยความหนักของอันนี้เนาะทุกคนนี่
แม่นสิลงได้บ่
คืออยู่อ่ะ
เป็นร่องบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ฟองน้ำมีใส่ละบัดนี้ ไปต่อเลยได้อยู่ได้อยู่คืออยู่ ที่จริงเฮ็ดเป่าให้มันหนักๆเนาะให้หนักๆแล้วก็จึงดึงเอาดึงแล้วมันก็สิเป็นห้องที่มันดึงแบบนี้มันก็สิเป็นห้องไปอีกเนาะคนเอาเป็นห้องน้ำนี่ ดึงเลยดึงเลยคืออยู่คืออยู่
ไปเดี๋ยวมันบ่ลองบ่เลิก
<laughs> ได้ทุกคนรู้ไหมกระแสน้ำเริ่มไหลตามนั้นเราละทุกคนเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งเวียกเขาเนาะ น้ำทางนั้น อาศัยได้เบิ่งประจำ ไม่รู้ว่าจะแล้วเมื่อใดทุกคนป่านะบ่เห็นเลย มันลี่ในตุ่มหมดทุกคนเพราะว่ามันเฮาเชือกดิให้ดินมันอ่อนแล้วมันเลยลี่ได้ คุณแล่ อีกบุดนพุ่นแหละเฮาจึงสิได้มันคืนเนาะทุกคนเนาะ นี่น้ำกำลังกระดีอยู่เด้ ยังดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่เฮาสิไปแปลงบ่อนนั้นนิดนึงก่อน แปลงน้ำอยู่ก่อน มันเริ่มแห้งหลายแล้ว พวกนี้ออก ขี้หญ้า โอเคมันกระบอกมีหลายเนาะ แต่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วมันอันนั้นซื่อๆ ตรงมาบนนี้ โอเคเดี๋ยวแปลงบนนี้ก่อน รู้สึกมาบนนี้แล้วมันโอเคกว่าไป โอเค ได้พื้นเรื่องละทำนี้ นาไฮนี่นะปลาซ่อนบักหลายๆทุกคนแต่บ่ได้จักโต อ้ายเพิ่นขับรถว่าตอนเราเฮ็ดก็เห็นประมาณ 5-6 ตัวนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ลงเอาซื่อๆเนาะ ก็ทุกคนตอนนี้น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วนะทุกคนเนาะ เขาก็ไปพี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำจน หลายรอบแล้วยังเหลือตัวนี้นี่ ตอนได้ไปแปลงคืนนี่น้ำมันบ่ไหลเลย เอ้ย ทางน้ำทุกคนเลยเพิ่นว่า จังไดก็ต้องเอาออก น้ำข้างก็ ลำบากเนาะทุกคนเนาะ โอ้เพิ่นอาจจะอัดเมียนเนาะทุกคน ไข่บ่ เพิ่นน่าจะอัดเมียนอยู่นะทุกคนเพิ่นเอาปูไข่เหรอ ขาบ้านแล้วก็สิบ่ ป่าบ่เห็นจักโตทุกคนเลย ที่จริงทั้งลุ่มนี่น่าจะมีหลายป่า คันเฮาไปสังเกตดีๆก็น่าจะเห็นเนาะ คิดว่าตัวนี้เพิ่นไข่ที่แท้เพิ่นอัดหมอ เพิ่นยังไข่อยู่ เมื่อยเติบหนึ่ง เหลือฟางนี้ทุกคนเลยใกล้สิแล้วละ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิวานแล้วบ่เนาะคิดว่าน่าจะแล้วกันมันทันไว เพราะว่าเฮาหลายคนดิค่อยๆกันวานแล้วก็แล้วไวอยู่ โอ้ มาม่ามีเลยทุกคน มันเป็นก้อนขี้ดินนะทุกคนทั้งลุมนี่ พื้นมันเป็นขี้ดินมันเลยแข็ง วันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้
เดี๋ยวจับ
เป็นป่าทุกคน
ไอ้เต้จับเลยเหรอ
นี่ เอาดูสิได้บ่เอา เอา ให้ได้เด้อ บ่ได้อายเด้อ ป่าอย่างปลาดุกอ่ะ ฮะ
แจ้งได้ปะ เมื่อป่าอยู่ไหม
คออ่ะ อ๋อ
เฮ้ยเมื่อป่า
เออคือขนาดเนาะ <laughs>
โอ้ละปนนี่กันน่ะ
ผมยังแล้วเขาเอาอันนั้นบ่มาปลูก
ใส่มึงดู
ละลายเติบเด้อ
โอ้ตัวนี้ตายแล้ว
ได้ละ
นี่ทุกคนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แท้ โอ้โหผมสูงมันยังโดดได้
ตัวพี่เด่นได้ปะละ
จ้ะ
พี่เด่นกำได้ปะนี่
จ้ะสองตัว
พี่เด่นน่ะ
จ้ะ
พี่คือกำได้หลายแท้ น้องกำได้จักตัว ฮะ
จำว่าได้จ้ะ
กำยังบ่ได้เทื่อโอ้ยบ่คุ้มค่าขาดโรงเรียนละติ
โอ้ได้ขาต้องเฮียนปัน
<laughs> เพิ่นเจ็บหัวเพิ่นบ่ได้ขาดโรงเรียน
มันจะเก็บปลานะบลาแล้วเก็บหัว
เพิ่นเจ็บหัวมื้อนี้นะ <laughs> แผนนี้อ้ายก็เคยใส่มาแล้วน้อง เคยใส่มาหลายเทื่อแล้ว
อายลูกว่า
<laughs> แผนเจ็บหัวอีกขั้นไปโรงเรียนนี่ประจำ
ช่วงนี้ช่วงเดียวอะไรแหละ
นักโซนี่นักโซเกียว
ผู้หน้าบ้าน ผู้หน้าบ้านนี่สินักช่วงนี้
ไม่ตัดหญ้าคะนายก็หนักอยู่นะ
ท่านผู้หน้าดำสินักช่วงเฮาโลกาเฮาดำหน้าสินักช่วงมันเรื่องฝน
โอ้ยโลกากับดำนาวไม่ธรรมดาเลยเนาะ
หันหลังเฮาก็สิขนบัดนี้
เดี๋ยวตัวนี้นี่ละแม่นค่ะสมมุติว่าเฮาวานแล้วละแม่นท่าจะเกี่ยวมันบ่
เมื่อย เฮาก็สิได้มาเบิ่งน้ำใส่น้ำใส่หยังมันหั่นล่ะดูแล
อ๋อ
ให้มันงามคันบ่มีน้ำมันก็บ่งาม เบิ่งคัดน้ำก็ได้เบาแล้ว
ขี้ได้ใส่อีกบ่ขี้บ่ได้ใส่หรอติ
อีก แล้วแต่เฮา
ขี้งัวขี้ควาย
เพราะเฮาอยากใส่อีก
แล้วแต่เฮาดูเฮาอยากว่านก็ว่านได้
ใส่อีกก็งามได้อีกเนาะ
น้ำมักหมู่น่ะน้ำมักเฮาอยากมาใส่เฮาก็มา
ที่จริงน้ำแถวนี้นี่มันน้ำขี้งัวหมดละดูดทิ่มหมดแล้วเนี่ย
บ้านใส่
น้ำนวลเนาะ
<laughs> น้ำนัวมันทิ่มหมดแล้วเด้ ไปอยู่หญ้าหมดละ
ทิมก็ส่วนหน่อยดอกมันมาหาขยายมาหาหมู่หลายแล้วล่ะ
ยังไงก็บ่ได้ทิ่มหมดว่าซั่นซะ
บ่ได้
ห่วย
บัดนี้เพิ่นน้ำหมักบ่อึดเอาน้ำหมักมาเทใส่บัดนี้
ตู้เย็นก้นเขาเย็นก็
น้ำหมักเทใส่ถ้อยน้ำเขาหากันนี่เทใส่หมองนี่น้ำไหลเลยบัดนี้
อันนี้เราจึงเอิ้นว่าอินซี่เนาะ
ไหลทั่วทงเลยบัด อินทรีย์เพิ่น
แค่เลยเนาะสมมุติว่าเฮามักแล้วเฮาอันนาผสมใส่ใดแล้วจึงเอาใดดูดก็คือสิดี ถมใส่อ่างใหญ่
ถ้าเฮาเป่งน้ำทางสู่เฮามาใส่ทางน้ำไหลบ่ได้เฮามาเทแล้วมันสิไหลทั่ว
ได้เอาน้ำสังเคราะห์แสงบ่ใส่
ใส่สุอย่างหั่นล่ะน้ำหมักชีวภาพเพิ่นน่ะเป็นถัง
ถังอยู่เฮือนมีจักถังมาใส่เบิด กับเมียก็เพิ่นเอิ้นว่าจานด่วนว่ะ
และหลายอย่างเพิ่นเฮ็ดหลายน้ำหมักเพิ่นหลายดอกสมเพิ่นเป็นอินทรีย์
<laughs>
<laughs> สมเพิ่นเป็นนายอินทรีย์
สมเพิ่นเป็นนายอินทรีย์เห็นบ่น้ำมักเพิ่นหลายแฮงเนาะ
โอ้ยน้ำหมักเพิ่น
จักกี่ถังไว้อยู่เฮือนบ่แม่น
น้ำหมักเพิ่นโกดังเพิ่น <laughs> หลายน้ำหมัก
<laughs> นี่ทุกคน ตอนนี้ได้ปล่อยน้ำตัวนี้ ยังเหลือตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาวานแล้วยังเหลือตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ เขาไว้วันก็กลับไปเฮือนไปเกี่ยมของกินแล้วเนาะยังแต่ตัวไอ้รถแล้วก็ ตาเด่นเนาะทุกคนเนาะเฮ้ยตาเด่นมาจ้ะ <laughs> ไอเด่นเนาะทุกคนแล้วก็ นี่แหละทั้งพ่อแม่เพิ่นอย่างครอบครัวเพิ่นอย่างประมาณนี้เพิ่นก็มาช่วยเหลือกันเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าแรงแล้วทุกคนแรงคำละเดี๋ยวสิขอตัวลาสักนี้แล้วเด้อทุกคนเด้อเมื่อยแฮงมื้อนี้ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดีสวัสดีครับ